แม่ค้าก็จะมาหลอกขายลางสาดฉันละสิ นี่กะจะมาแกล้งฉันเหรอคะ
ใช่ ทำไมแม่ค้าทำแบบเนี้ย
ลองกองลางสาดจ้า หวานหวานนะจ้ามาจากอุตรดิตถ์จ้า ลองกองลางสาดหวานหวานจ้า หวานหวานจ้าเอากี่โลดีพี่
เอาลังสาดโลนึงครับ
โลนึงนะพี่นะ
ครับผม
ได้เลย
แล้วชิมได้ไหมเนี่ย
ได้สิจ้าเลือกเนี่ยอันร่วงๆเนี่ยชิมได้เลย
แล้วแม่ค้าไปรับมาจากไหนอ่ะ
ก็บอกอยู่ว่ามาจากอุตรดิตถ์นี่รู้หรือเปล่าเนี่ยอุตรดิตถ์อ่ะเป็นเมืองลางสาดเลยนะเนี่ยคำคมเขายังบอกเลยลางสาดหวานอ่ะ
อืม แม่ค้าไม่ต้องบอกหรอกผมมาคนอุตรดิตถ์
เอาเหรอโอ้ยโทษทีโทษที
เออ แล้วขายโลเท่าไหร่เนี่ย
กันอะป้ายก็มีบอกอยู่
อ๋อ อ๋อ30 บาทแป๊บหนึ่งนะ
จ้า อ่ะ จ้านี่จ้ะ
อ่ะ ขอท่าขอท่า
ขอบใจจ้า
ครับ
ลองกองลางสาดหวานๆทุกลูกเลย ลองกองลางสาดจ้า
มีลองกองด้วย
แวะชิมก่อนได้นะจ๊ะลูกค้า
โอ้
เอากี่โลดีจ้าลูกค้า
ลองกองร้านนี้สวยจังเลยอะแม่ค้า
จ้า
ลองกองโล35กับโล30อันนี้ถูกกว่าผิวก็สวยกว่าด้วยเนาะลองกองอันเนี้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยมันเป็นลองกองพันลังสาดเหรอแม่ค้า
แต่ว่ามัน
อ๋อเอาอันนี้ละกันยังไม่เคยกินอะเอา3 โลจ้ะ
ได้จ้ะเอากองนี้เนาะชอบผิวสวยๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ได้จ้า
แม่ค้า
หืม
ไอ้ลองกองดำๆนี่มันขายได้เหรอ
อุ้ยขายได้จ้ะหวานอร่อยเหมือนกันจ้า
แปลกเหมือนกันเนาะลองกองอะไรพันลังสาด <laughs>
ทั้งหมดนี่จ้ะ3 โล 90 บาท
โอ้ยโอนได้ไหมแม่ค้า
โอนก็ได้คนละครึ่งก็มีนะจ๊ะ
อ๋อคนละครึ่งละกัน
จ้ะ นี่จ้ะ
เรียบร้อยขึ้นหรือยังอะชื่ออะ
เข้ามาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
จ้า
ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้าอุ้ยขายถูกอย่างเงี้ยขอให้แม่ค้าร่ำรวยร่ำรวยนะ
จ้า
ลองกองโล30เนาะ อุ้ย อ้าวหนึ่ง
อ้าวเข็ม
นี่ไปซื้อลองกองมาเหมือนกันด้วยเหรอ
ใช่ อาทิตย์ที่แล้วอ่ะไปซื้อมาโลละ30 บาทเอง แต่อาทิตย์เนี้ยขึ้นเป็นโลละ50ราคาขึ้นเร็วจริงๆ เนี่ยซื้อมา2 โล 100
หนึ่ง นี่หนึ่งโง่หรือหนึ่งโง่เนี่ยซื้อลองกองมาได้ไงโลละตั้ง50 บาทดูสิผิวก็ไม่สวยดำก็ดำอีกด้วย ตายแล้วหนึ่งอ่ะเป็นพ่อบ้านก็ต้องหัดรู้จักใช้เงินให้เป็นนะเวลาซื้อของอ่ะเหมือนเข็มแม่บ้านไงไปซื้อลองกองมาแค่โลละ30 บาทเอง
อ้าวเหรอทำไมราคาถูกแบบนั้นอ่ะไหนขอดูหน่อยสิ
ก็ไม่อยากจะอวดหรอกเนาะไปซื้อมาตรงเนี้ยดูดิโลละ30ผิวก็สวยสวย
ทำไมราคาถูกแบบเนี้ย
ก็แม่ค้าบอกว่าเป็นลองกองพลังศาสตร์อร่อยด้วยนะเนี่ยเราไปซื้อมาตรงเนี้ยท้ายกระบะรถนี่เอง
มันมีที่ไหนลองกองพลังศาสตร์ลังสาดก็คือลังสาดลองกองก็คือลองกองสิเข็ม
มันไม่ใช่ลองกองเหรอเนี่ยมันเหมือนลองกองเลยเนี่ยก็ที่เธอถือเนี่ยมันเหมือนกันเลยเนี่ยโอ้ลังสาดที่ไหนมันเป็น
มันไม่เหมือนกันเข็มเข็มไม่รู้เหรอ
มันมีผลไม้ชื่อลังสาดด้วยเหรอ
ใช่สิอ่ะเดี๋ยวดูนี่
ลองกองพลังศาสตร์อุ้ยหนูนี่ประสาท
อ่ะนี่
เอ้า มันไม่ใช่ผลไม้ตัวเดียวกันเหรอ
เนี่ยนะจะบอกให้ ลองกองอ่ะลูกมันจะกลม ผิวขรุขระและสีเข้มกว่าส่วนลังสาดอ่ะลูกมันจะรี ผิวเรียบและสีอ่อนกว่า ส่วนในเปลือกมันอ่ะก็จะมียางด้วย เรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงถูกกว่าลองกองเห็นเห็นเลย โดนแม่ค้าหลอกขายมาหรือเปล่าเนี่ย
มันนี่เลยเออดีละหนึ่งงั้นหนึ่งอ่ะก็เดินไปตรงนี้เลยนะร้านแม่ค้าอยู่ตรงท้ายกระบะรถนี่เอง
เออเออเออ
ไปวีนกับฉันหน่อยเฮ้ย แม่ค้ารถก็สตาร์ทไม่ติด
เอาลองเรื่องเลยนะลองกองเนี่ยเจ้านี้หวานมาจากอุตรดิตถ์เลย
อุตรดิตถ์เลยเหรอครับ
ใช่อุตรดิตถ์ก็ได้นะ <laughs> อ้าวนี่ลูกค้าจะมาซื้อเพิ่มเหรอจ๊ะ
ซื้อเพิ่มอะไรล่ะฉันต้องมาคืนต่างหาก แม่ค้ากะจะมาหลอกขายลางสาดฉันแล้วสิ นี่กะจะมาแกล้งฉันเหรอคะ
ใช่ทำไมแม่ค้าทำแบบเนี้ย
เออใช่ฉันอะตั้งใจจะมาซื้อลองกองพอเห็นว่ามันผิวเรียบแล้วก็ราคาถูกฉันก็เลยเลือกก็คิดว่ามันเป็นลองกองพันลังสาดอะแม่ค้าก็เอออห่อหมกไปด้วยแล้วดูสิเอาลองกองมาตั้งกับลังสาดใกล้กันเนี่ยใครจะไปแยกออกคะแล้วดูป้ายที่เขียนว่าลังสาดอะเขียนตัวเล็ก
โอ้เดี๋ยวก่อนนะคะลูกค้าก็เพราะลูกค้าเป็นคนพูดแบบนี้ไงฉันน่ะไม่มีช่องไฟพูดเลยและที่เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะลองกองพันรังสาดอ่ะ ลูกค้าก็เอออห่อหมกไปคนเดียวฉันน่ะจะพูดอยู่อ่ะลูกค้าก็พูดแทรกขึ้นมาแล้วจะให้ฉันจะไปตอบตอนไหนและไอ้ที่บอกว่าไม่แยกไม่แยกก็เนี่ยฉันก็เอาถุงเนี่ยมาแยกไว้ให้แล้วแล้วดูดิฝั่งนี้ก็ลางสาดฝั่งนี้ก็ลองกองก็ชัดเจนอยู่แล้วลูกค้าดูไม่เป็นหรือเปล่าและไอ้ที่บอกว่าป้ายฉันน่ะมันตัวเล็กก็ฉันก็ผิดฉันก็ขอโทษทีแล้วกันพอดีน้องชายฉันน่ะมันปริ้นมาให้เสร็จแล้วฉันก็ลืมดูเนี่ยมาถึงปุ๊บอ้าวทำไมลองป้ายลองกองลังสาดตัวเล็กฉันก็เลยช่างมันเถอะช่างมันเถอะโอ้ยังไงก็ขอโทษแล้วกันนะ
เออทำไมไม่ฟังแม่ค้าบ้างอะเข็ม
อ๋อฉัน
อ้าวอันนี้พี่แยกไม่เป็นจริงเหรอครับว่าอันไหนลองกองอันไหนลังสาดนะครับเมื่อวานผมซื้อลังสาดไปให้แม่ แม่บอกว่าอร่อยก็เลยต้องมาซื้อลองกองให้ด้วยอะครับ
ไม่รู้แหละยังไงคุณก็ต้องเอามาเปลี่ยนให้ฉันเลยนะลองกองอ่ะฉันกินไม่เป็นหรอกนะลางสาดอ่ะ
แสดงว่าที่พูดมาเนี่ยไม่เคยกินลังสาดแล้วสิอ่ะฉันให้ชิม
ถ้ามันไม่อร่อยอ่ะคุณต้องเปลี่ยนให้ฉันเลยนะลองกองอ่ะ
เออเปลี่ยนให้เลย เดี๋ยวจะเนี่ยคิดราคาลังสาดให้เลยอะ เป็นไง
ก็หวานอมเปรี้ยวดีนะ
แล้วสรุปจะเปลี่ยนไหมล่ะเปลี่ยนเอาลองกองกลับบ้านก็ได้ฉันคิดราคา30 บาทนั่นแหละ
อืม ไม่เปลี่ยนก็ได้
เออ โอเค เออแล้วนี่คุณจะมาซื้อลองกองหรือลังสาดนะ
ผมไม่เอาครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วน้องเอากี่โลเนี่ย
เอาโลนึงครับ
โลนึงเหรอไหนชั่งดูซิ
ครับ
โอ้ยมีตั้งโลกว่าเนี่ย อ่ะโลนึง35จ้ะ